ประกันรายได้ข้าววุ่น งบไม่พอ จ่อขอครม.เพิ่ม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า โครงการประกันรายได้ข้าวมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร 3 หน่วยงานรัฐประเมินประกันราคาข้าว งบ 1.9 หมื่นล้านที่ครม.อนุมัติให้จ่ายส่วนต่าง ประกันรายได้ข้าวไม่เพียงพอเร่งขอเพิ่ม 19 พฤศจิกายน 2563 ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 หรือประกันราคาข้าว หลังจากที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ทยอยจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าวรอบที่ 1 งวดแรก ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่มีคุณสมบัติถูกต้องไปแล้วกว่า 871,000 ราย วงเงินกว่า 9,200 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะครับ กระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายใน กรมส่งเสริมการเกษตร และธกส.ได้หารือร่วมกันถึงการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือชาวนาในงวดที่เหลือพบว่านะครับ งบประมาณที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติให้ดำเนินโครงการภายใต้กรอบวงเงิน 18,096 ล้านบาทนั้นไม่เพียงพอนะครับ ที่จะนำไปจ่ายให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้จ่ายเงินประกันราคาข้าวอีกกว่า 3 ล้านรายนะครับ ถ้าประเมินจากยอดเงินที่ธกส.จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวให้เกษตรกรในงวดแรกนะครับ 8.7 แสนราย งบประมาณ 9.2 พันล้านบาทนะครับ แล้ววงเงินงบประมาณที่ครม.อนุมัติให้นะครับ 18,096 ล้านบาทนะครับ เพื่อดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวคงไม่เพียงพอนะครับ กระทรวงพาณิชย์จึงจำเป็นต้องเสนอให้ที่ประชุมครม.นะครับ อนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติม เพื่อให้ธกส.นำไปจ่ายส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าวนะครับ กับราคาที่อ้างอิงให้ครบ 4.5 ล้านรายตามเป้าหมายนะครับ ส่วนจะขยายเพิ่มอีกเท่าไหร่นั้นนะครับ อยู่ระหว่างการประเมินตัวเลข แหล่งข่าวจากกรมการค้าภายในเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจนะครับ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะครับ คณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ออกประกาศเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่าง ราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 2 นะครับ เพื่อให้ธกส.จ่ายเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพิ่มเติมอีกกว่า 1.5 ล้านรายนะครับ ซึ่งตามกำหนดนะครับธกส.จะต้องทยอยจ่ายเงินภายใน 3 วันทำการ ซึ่งครบกำหนดภายในวันนี้นะครับ 19 พฤศจิกายน 2563 อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวให้เกษตรกรงวดที่ 2 นะครับ มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์จำนวนมากนะครับ ถึง 1.5 ล้านราย ธกส.จึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการกรอกข้อมูลเกษตรกรนะครับ จึงยังไม่สามารถจ่ายเงินให้เกษตรกรได้นะครับสำหรับประกาศเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับ การชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี 2563/64 นะครับ รอบที่ 1 งวดที่ 2 นะครับกำหนดจ่ายชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว งวดที่ 2 ดังนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 2,996.97 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ตันละ 2,700 ขออภัยครับ ตันละ 1,272.96 บาทนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับตันละ 1,119.18 บาทนะครับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,060.16 บาทนะครับและข้าวเปลือกเหนียวตันละ 1,311.01 บาทนะครับ และเมื่อคำนวณจากหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะครับ กำหนดราคาประกัน ข้าว 5 ชนิด ที่กำหนดไว้ว่าข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาทต่อครัวเรือน ครัวเรือนละไม่เกิน10 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาทครัวเรือนละ ไม่เกิน16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน16 ตันนะครับ เกษตรกรที่จะได้รับ การจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าวงวดที่2แยกตามชนิดข้าวนะครับ วงเงินสูงสุดดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,272.96 บาทต่อตันนะครับได้รับเงินส่วนต่างสูงสุด 36,367.39 บาทต่อรายนะครับ จำนวนเกษตรกรนะครับ 105,590 รายนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิ เงินชดเชยส่วนต่างนะครับ 2,996.97 บาทต่อตันนะครับ ได้รับเงินชดเชยสูงสุดนะครับ 41,957.58 บาทต่อรายนะครับ จำนวนเกษตรกรนะครับ 788,681 รายนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง 1,119.18 บาทต่อตันนะครับรับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด 33,575.40 บาทต่อรายนะครับ จำนวนเกษตรกร 62,922 รายนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง 1,060.16 บาทต่อตันนะครับรับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดนะครับ 26,504 บาทต่อรายนะครับจำนวนเกษตรกร 9,204 รายนะครับและข้าวเปลือกเหนียวนะครับได้รับเงินชดเชยส่วนต่าง 1,311.01 บาทต่อตันนะครับ รับเงินชดเชยส่วนต่าง สูงสุดนะครับ 76.16 บาทต่อรายนะครับจำนวนเกษตรกร 580,307 รายนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางกระผม นำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ